เรื่องเล่า มอเตอร์ไซค์สตาร์ทเอง คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าลี้ลับไหม ว่ามอเตอร์ไซค์บางคันไม่ได้รอเจ้าของบิดกุญแจ ผู้ชายคนหนึ่ง เช่าห้องอยู่ท้ายซอยเปลี่ยว เขามีมอเตอร์ไซค์คันเก่าจอดไว้หน้าห้องทุกคืน คืนหนึ่ง เขาสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นหน้าห้อง เมื่อมองออกไป มอเตอร์ไซค์ของเขาสตาร์ทติดเอง ไฟหน้าส่องสว่าง แต่ไม่มีใครนั่งคร่อม ขาตั้งยังตั้งอยู่ แต่ล้อหลังหมุนช้าๆ เหมือนมีใครบิดคันเร่งเบาๆ เขาไม่กล้าออกไปดู ได้แต่ปิดไฟนั่งนิ่ง ฟังเสียงเครื่องยนต์ที่ดังอยู่เกือบ 10 นาที ก่อนจะดับไปเอง เช้าวันถัดมา บนเบาะมีรอยเปียก เหมือนคนเพิ่งนั่งลงไป ทั้งที่ฝนไม่ได้ตก ตั้งแต่นั้น ทุกคืนตรงเวลาตี 3 มอเตอร์ไซค์คันนั้นจะสตาร์ทเอง เหมือนมีใครบางคนยังใช้มันกลับบ้าน แม้จะไม่มีร่างแล้วก็ตาม